ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ผมมาไลฟ์เป็นตัว REVO เครื่อง สองจุดสี่ นะครับผม อันนี้รถยนต์ สี่คูณสี่ นะครับผม อันนี้รถยนต์ปี สองพันสิบหก ครับผม ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนมองหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผม คันนี้สวยครับ เป็นตัวสีขาวนะครับผม รถนี้รถเข้ามาอยู่ประมาณ แปด คันนะครับผม ตัวนี้ครับ อันนี้ สี่คูณ สี่คูณสี่ นะครับผม แต่เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ขับ สี่ ถ้าลูกค้ามองหาอยู่ตัวแคปนะครับ ถือว่าโอเคครับผมตัวนี้ครับ อยากนำเสนอครับผมตัวนี้ครับ สวยครับ อันนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญาของอาคเนย์แคปปิตอลเองนะครับผม เรามีประวัติการเคลมประวัติซ่อมบำรุงให้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์ครับผม ภายในก็ถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม เข้ามาผมถ่ายให้เลยครับ สภาพโอเคนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ใช้งานได้ครับผม ขับสี่ขับสองได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เลขไมล์คันนี้อยู่แสนสี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดู หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับผมเลขไมล์ครับ ภายในแอร์เย็นครับผม ถือว่าโอเคครับผม ลูกค้ามองหาแคปอยู่ ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่อง ถือว่าสวยๆครับตัวนี้ครับ คานเดิมนะครับผม ตัวนี้คานเดิม ฝาน่าจะถอด ฝาเดิมนะครับผม แต่น่าจะถอดทำสี เดี๋ยวราคาผมลงไว้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับผม เรามีทั้งเงินสดทั้งไฟแนนซ์นะครับผม ครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อ sale ตั้มได้นะครับผมตัว cab REVO สี่คูณสี่เครื่อง สองจุดสี่ นะครับผม รถยนต์ปี สิบหก นะครับผม เดี๋ยววันอื่นผมมาไลฟ์อีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ